สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาราศีเมษแต่ ไม่ใช่ทาย ดาวจรประจำเดือนเพราะว่า ดาวจรประจำเดือนเนี่ยการทำนายประจำเดือนของเดือนกันยายนเนี่ยลงคลิปไปแล้วทีนี้คลิปนี้จะมาเสนอเฉพาะราหูย้ายราศีนะฮะเขาจะย้ายวันที่17ตุลาคมใกล้แล้วนี่กันยาเดี๋ยวเดือนหน้าวันที่17ราหูท่านก็ย้ายแล้วเรามาดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงลัคนาราศีเมษนะฮะ จะเกิดลัคนาเมษ เกิดราศีเมษดูคลิปนี้ได้ฮะ นะฮะเกี่ยวกับราหูย้าย ราหูเนี่ยทับลักคุณเนี่ย มาตั้งแต่ มีนา65นะฮะจนถึง17ตุลา66ขณะที่ราหูทับลักเนี่ยนะฮะ ราหูเข้ามาจากใครก่อน ราหูเขาเป็นเจ้าเรือนที่กลุ่มนะฮะเขาเป็นเจ้าเรือนที่กลุ่มทีนี้ก็ต้องบอกว่า กลุ่มคือลาภผลลาภะลาภะแปลว่าลาภผลอะ ลาภผลมาทับลัก เหมือนจะบอกว่าเอ๊ะมันมีลาภเข้ามาทายได้อย่างนั้นลาภผลทับลักนี่มีลาภเข้ามาไหมมีลาภเข้ามา แต่บางคน ลาภที่เข้ามาเนี่ยเสียหายหรือบางคนก็ดีทีนี้ต้องดูทักษะด้วยว่า ในช่วงเนี้ย กันยายนเนี่ย แถวก่อนกันยาก็ได้ฮะอันนี้เราไม่ได้ทายเดือนเนาะฮะในช่วงปี66ทั้งปีเนี่ย66ทั้งปีเนี่ย ราหูเป็นใครมาล่ะ นะฮะทักษะนี่ผม ลงคลิปไว้เยอะแล้ว เป็นแบบแปะลิงก์ไว้ให้คุณหาดู ถ้าราหูเป็นสีมาสีคือสิริมงคลเป็นเดชเดชก็ดีนะฮะหรือทักษะอื่นๆก็ยังดีอยู่ยกเว้นอะไรยกเว้น การกินีเท่านั้นแหละ นะมีทั้งหมด8ทักษะ ดี7เสีย1ถ้า ใน7เนี้ยส่วนใหญ่ละ7ละเพราะว่า7ตบนะ7ใน8กับ1ใน8เนี่ยโอ้โหสัดส่วนมันต่างกันเยอะ ถ้าราหูไม่ได้เสียหายอะไรเขามาดีถึงแม้จะเป็นบริวารอายุอันนั้นคือทักษะกลางๆกลางๆแปลว่าอะไรกลางๆแปลว่าอยู่ในเขตที่ดีแต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ยังอยู่ในกลุ่มที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นสีนี่คือสิริมงคลดีแหละเดชอำนาจราชศักดิ์ก็ถือว่าดีแหละนะถ้าเดชก็มีอำนาจในเกี่ยวกับ เหมือนกับลาภผลที่มีอ่ะฉันมีอำนาจในการบริหารอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสีจะมีโชคนะเกี่ยวกับลาภผลเพราะลาภผลมาทับนี่ถ้าทักษะดี ได้ดีแหละได้ดีแหละนะฮะถ้าทักษะร้าย เกิดความเสียหายกับลาภผลละที่มาทับอ่ะคือลาภผลมาทับเหมือนกับยังไงก็ต้องมา ยังไงก็ต้องมาแต่มาแล้วเป็นอย่างไรอ่ะ เช่น ถ้าเป็นกาลกินีมาทับอ่ะตั้งแต่อันนี้ย้อนนิดนึงนะย้อนนิดนึงอย่าเพิ่งย้ายย้อนนิดนึง ลาภผลมาทับ ถ้าเป็นกาลีมันมาอย่างทุกข์ลาภอ่ะ จะเอาลาภผลมาเนี่ยมันเป็นทุกข์เหลือเกินนะฮะหรือได้มาแล้วเกิดความทุกข์ทีหลัง ถ้ายกตัวอย่างอะไรคือลาภผลที่เป็นทุกข์เงินกู้ไง <laughs> ได้ไหมได้ดีไหมดีที่ได้มาแล้วเป็นไงต้องคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหะเป็นกาลีชนิดหนึ่งยังมีอย่างอื่นๆอีกนี่ผมยกตัวอย่างนะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะถ้าเป็นสีอันนี้มาเต็มๆฮะมาแบบว่าไม่ต้องใช้คืนอ่ะ ฉันได้มาฉันได้มา ทีนี้ ลาภผลมาทับ เราจะไม่คุยถึงพระรหัสถึงเสาอ่ะจริงๆมันมีรายละเอียดไอ้ที่ได้มามีพระรหัสเกี่ยวมีเสาเกี่ยวอันนั้นเราทายไปแล้วนะฮะเราทายไปแล้วในแต่ละเดือนอ่ะนะฮะทีนี้ ลาภเราคุยราหูดวงเดียวลาภผลที่ได้มาเนี่ย มันกำลังฮะมันกำลังจะเคลื่อนไปสู่ราศีมีนนี่เราคุยปัจจุบันแล้ววันที่17ตุลาคม ราหูจะยกเข้ามีนมีนเป็นใครของเมษ มีนเป็นวินาศนะครับ วินาศนะเนี่ยแปลได้หลายอย่าง ก็วินาศอันดับแรกก็ต้นๆวินาศนี่แหละวินาศสันตโลนี่แหละ จะบอกว่า ลัคนาราศีเมษไอ้ลาภผลที่ได้มาตั้งแต่ก่อนเก่าเนี่ยก่อนเก่าที่เขาอยู่ตรงเนี้ยคุณได้มา มันจะเกิดความเสียหายครับ มันจะเกิดความเสียหายครับ นะเท่ากับว่าทายกันแบบว่าสำหรับราหูดวงเดียวนะ ลัคนาราศีเมษจะเกิดความเสียหายกับลาภผล จะเกิดความเสียหายจากลาภผลทีนี้ ถ้าเป็นสีมาล่ะ สีสิริมงคลถูกครับ แต่ อะไรฮะแต่เขาอยู่ในภพเรือนที่เสียหายไง แต่ก็มีสีคุ้มครองอ่ะ นะฮะมีสีคุ้มครองอ่ะเหมือนกับถ้าเสียนะ เสียไม่มาก เสียแบบว่า พอแบบว่า ไม่หมดอ่ะ มันมีเขาเรียกว่ามันมีคุณงามความดีค้ำประกันอยู่ถ้าเป็นสีเป็นเดชอ่ะมีคุณงามความดีค้ำประกันอยู่เสียไหมยังไงก็ต้องถ่ายเสียแหละครับอยู่ในเรือนเนี้ย ถ่ายเสียแหละ นะถ่ายเสียแหละ แต่ยังไงฉันก็ไม่หมดอ่ะเพราะอะไรเพราะมีคุณงามความดีเข้ามาร่วม ทีนี้วินาศนะแปลว่าเสียหายอย่างเดียวไหมเปล่า นะฮะจะต้องบอกว่าอะไรล่ะ วินาศนะคือต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ นะฮะ อาจจะเสียหายลาภผลโดยมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะต่างถิ่นแดนไกลอ่ะนะฮะต่างจังหวัดไกลๆต่างประเทศต่างเมืองได้ทั้งนั้นอันนี้คือทางไกลนะฮะหรืออะไรครับ หรือจะบอกว่าวินาศนะเนี่ยแปลว่าเบื้องหลังก็ได้ฮะ ลาภผลเนี่ยที่เคยได้มาเนี่ย มันจะไปอยู่ข้างหลังแล้ว แปลว่าอะไรอยู่ข้างหลัง จัดเก็บ แต่ทีเนี้ย ถ้าดาวอยู่อย่างเงี้ยผมเห็นว่าไม่ได้เก็บเองอะฮะ ลาภผลที่ได้มา มีใครก็ไม่รู้เก็บให้ฉันน่ะ <laughs> หรือต้องไปฝากใครอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละนั่นแหละนะฮะฉันได้ลาภผลมาแทนที่ฉันจะใช้ของฉัน หน่อยแน่ มีคนเก็บให้ครับ ถูกอะไรไหมอยู่เบื้องหลังถูกจัดเก็บครับใครเก็บไม่รู้อันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนกับสามีภรรยาเก็บหรือใครก็แล้วแต่มีคนเก็บให้คุณน่ะ ทีนี้ใช้ยากหน่อยอ่ะจะบอกว่าลาภผลที่ได้มาจะหยิบใช้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสินะฮะจะต้องขออาจจะต้องเบิกในเวลาจะใช้ทีต้องขอทีนึงต้องขอเบิกทีนึงไอ้เรื่องของลาภผลของฉันแท้ๆจะใช้ฉันต้องขอจะใช้ฉันต้องเบิกเอ๊ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไม่ใช่ว่าลาภผลฉันจะหยิบใช้ได้เลยตามอำเภอใจมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแหละ มันจะถูกจัดเก็บแล้วโดยใครก็ไม่รู้แหละแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ใช่ไหมฮะอาจจะ สามีภรรยาเก็บบางคนเอาเก็บไว้ที่ลูก พ่อแม่เก็บไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย ลาภผลได้มาพ่อแม่กลับเก็บไว้ให้ จะใช้ต้องขอต้องเบิกนะ จะ ไม่สะดวกใช้อ่ะ นะต้องมีการขอการเบิกเนี่ยราหูถ้าเป็นกาลีนี่ร้ายหนัก ตกวินาศนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นสีนะนั่นนะเป็นสีเป็นเดชหรือว่าเป็นทักษาจรทั่วๆไปนะที่ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ถ้าเป็นกาลีล่ะ กาลีนี่ตีแบบว่าหักหานกันเลย เสียเลยครับ ภพเรือนก็เสีย ทักษาก็เสียราหูก็ดาวเกเร นะราหูก็ดาวเกเร นะฮะเรียกว่า จัดเก็บไว้เนี่ย ถ้าถูกคนอื่นถ้าเป็นกาลีนะถ้าถูกคนอื่นจัดเก็บเนี่ยเรียกว่าตอกตะปูใส่กุญแจล็อกเลย เงินฉันแท้ๆลาภผลฉันแท้ๆฉันเนี่ย ไม่มีสิทธิ์จะใช้มันเลยอ่ะเนี่ยถ้าสมมติเป็นกาลีนะหรืออาจจะเรียกว่า เกิดความเสียหายด้านลาภผลแน่นอนเลย นะลาภผลที่มีอยู่อ่ะต้องผ่องออกมาใช้แล้วนะในเรื่องที่ไม่สวยไม่งาม อันนี้ราหูอยู่อย่างนี้ นี่ราหูดวงเดียวนะฮะทีนี้แต่ละคนเมษจะเหมือนกันไหมคงไม่หรอกหนึ่งทักษาก็ไม่เหมือนกันสองที่มีนะมีใครอยู่ไหมล่ะ นะมีใครคอยให้คุณอยู่ไหม ราหูเนี่ยดาวร้ายก็จริงแต่มีดาวที่ให้คุณเขาได้และก็มีดาวให้โทษเขาได้หลายดวงเลยนะทั้งดีทั้งร้ายอ่ะ ถ้าดี อันนี้ดีไป หรือคือเสียไหมเสียแหละแต่เสียอย่างว่าอาจจะมีคนมาช่วยแบบ เสียหายด้านลาภผลคือเสียเงินเสียทองแต่อาจจะเป็นเงินของใครบางคนมาช่วยให้คุณจ่ายแทนอย่างเงี้ยอ่ะ ตรงนั้นก็ถ่ายได้อ่ะเขาเรียกว่ามีตัวช่วยไง ฉันต้องเสียลาภผลแต่เงินฉันไม่มีอ่ะเอ้ยมีคนเอานี้ไปจ่ายก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยมีคนช่วยไง แต่ถ้าดาวไม่ดีทำมุมอีกราหูเนี่ยถ้ากาลีแล้วภพภูมิไม่ดีดาวร้ายทำมุมอีกอันนี้ ตีแบบว่าจะๆเลยฮะ 99% เลยฮะ นะครับ 99% เสียหายครับเกิดการเสียหายทางลาภผล ไอ้คำว่าลาภผลเนี่ยมันไม่ใช่เงินเดือน ไม่ใช่เงินประจำมันเป็นลาภผลอะนะฮะลาภผลคือ อย่างเช่นที่ดินเงี้ยที่มีอยู่เงี้ยมันเป็นลาภผลเป็นอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยเสียไปขายที่ดินเพื่อจะไปใช้อะไรหรือเปล่า ขายบ้านเพื่อใช้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นลาภผลหรือเงินที่ฉันเก็บไว้อะเงินในธนาคารฉันซ่อนเอาไว้ฉันเก็บเอาไว้ วันนี้มันถึงเวลาที่จะเบิกจ่ายเพื่ออะไรบางอย่างแล้วล่ะมันมีความเสียหายอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้เบิกได้จ่ายแล้วล่ะ อันนี้คือราหูในราศีมีนของลัคนาราศีเมษ น่าจะเป็นอยู่แถวๆนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับนะฮะ ครับผมสวัสดีครับ